สวัสดีครับ อยู่ผม Foxpe นะครับ กับเกม Genshin Impact โดยในคลิปนี้เราจะพามาเปิดดันเจี้ยนแล้วก็เสาเทเลพอร์ตทั้ง 4 จุดกันนะครับ โดยในตำแหน่งแรกเราจะมาเปิดเสาวาร์ปอันนี้กันนะครับ มันจะอยู่ในถ้ำเราวาร์ปมาตรงนี้นะครับ โดยให้วิ่งตามผมมาเรื่อยๆนะครับ หรือเราจะดูใน map ก็ได้นะครับ จะเห็นว่าใน map มันทางแยกมันจะมีทางที่เหมือนหายไปนะครับ ให้เราวิ่งไปตรงทางนั้นนะครับ และตำแหน่งที่ 2 นะครับ เราจะไปเปิดดันเจี้ยนอันนี้กันนะครับ โดยให้เราวาร์ปมายังตรงนี้นะครับ มันจะไปใกล้ที่สุด โดยทางไปดันเจี้ยนนะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนนะครับ แค่เราไปถึงก็ถึงเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีการแก้ puzzle เพื่อเปิดดันเจี้ยนอยู่นะครับ เรามาถึงนะครับ ให้เราเก็บอันนี้นะครับ มันจะมีหิ่งห้อย 3 ตัวอยู่รอบตัวเรานะครับ โดยหิ่งห้อยเนี่ยเอาไว้ทำลายกลไกหินพวกนี้ได้นะครับ
一応目を覆える。
โดยเราต้องยิงให้หิ่งห้อยบินไปชนนะครับ และหลังจากนั้นเรามาเก็บอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วให้ดูที่เสานะครับ โดยที่เสาจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นแสงสว่างอยู่นะครับ โดยทั้งหมดมันจะมีอยู่ 5 เสาให้เรายิงอันที่ขึ้นแสงนะครับ โดยมันจะไล่ลำดับไปหรือยิงตามที่ผม ไล่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เสาตรงนี้เรายิงเป็นธาตุพืชก็ได้นะครับ หรือถ้าเราไม่มีธาตุพืชให้เก็บหิ่งห้อยเพื่อมายิงก็ได้นะครับ เพราะหิ่งห้อยตัวนี้มันจะเป็นธาตุพืชอยู่แล้ว และเมื่อเปิดเสร็จนะครับ เราก็จะได้หีบใบหนึ่งด้วยนะครับ เป็นหีบอันเล็กธรรมดา แล้วก็สามารถเปิดดันเจี้ยนได้แล้วนะครับ
なんでこんな。
โดยในตำแหน่งต่อมานะครับ มันจะเป็นการเปิดดันเจี้ยน แล้วก็เสาเทเลพอร์ตพร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่ามันต้องผ่านกลไกอะไรระดับหนึ่งเลยนะครับ กว่าจะไปถึง โดยเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราจัดการมอนให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วมันจะปลดล็อกจากกลให้เราใช้นะครับ เมื่อเรากดนะครับ มันจะเป็นการลดระดับน้ำลงนะครับ ให้เราตามวิญญาณนกไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะพาเราไปหาดันเจี้ยนได้นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะได้รับกล่องใบหนึ่งแล้วเราต้องแก้ puzzle ตรงนี้นะครับ
受け取りなさい。私には。
โดยอย่างแรกนะครับ ให้เราเอาธาตุพืชนะครับ มายิงใส่ตรงนี้นะครับ โดยเมื่อเราใส่เข้าไป มันจะยกหินขึ้นแล้วมีไอ้นี้ออกมานะครับ ให้เรากด โดยเขาจะมีหินอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราต้องทำลาย แล้วก็ตรงนี้นะครับ โดยหลักๆคือจะเป็นอันนี้นะครับที่ผมยิง มันจะมีเสาที่สำคัญ แล้วก็ตามจุดหนึ่งนะครับ คือตรงนี้ เราต้องปีนขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงข้างบนนะครับ แล้วก็มันก็จะมีหินเหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำลาย แล้วก็จะมีเสาอยู่นะครับ คือเสาตรงนี้ จุดที่ 3 นะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ โดยเมื่อเราล่อนมาอย่างตรงนี้เราจะเห็นเลยนะครับ ว่ามีเสาอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ โดยจุดที่ 4 นะครับ มันจะมีมอนอยู่แถวๆจุดที่ 4 ด้วยนะครับ แล้วเขาจะมีบาเรียกั้นเราจะเข้าไปไม่ได้นะครับ แต่หลักๆแล้วเราสามารถวิ่งมายังตรงนี้ แล้วก็กดให้เขาดึงตัวเราเข้าไป แล้วเราจะเข้าไปในนั้นได้นะครับ และเมื่อเรายิงธาตุพืชใส่เสานะครับ มันจะเปิดประตูตรงนี้ออกนะครับ โดยเมื่อเรายิงครบทั้ง 4 เสานะครับ ในลูกบาศก์ตรงแท่นนะครับ มันก็จะปลดล็อกออกแล้วเราสามารถไปกดได้นะครับ และหลังจากนั้นให้เราลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะมีหีบระดับกลางให้เราอันนึงนะครับ และหลังจากนั้นให้เราจัดการมอนตรงนี้ให้หมดทุกตัวเลยนะครับ โดยมอนจะมี 3 ตัวนะครับ และเมื่อเราจัดการเสร็จนะครับ เขาจะชี้ทางให้เราต้องไปนะครับ โดยทางนั้นจะเป็นประตูให้เรากดเข้าไปได้นะครับ และหลังจากนี้นะครับ ให้เราเข้าไปตรงประตูนะครับ และเมื่อเข้าไปเราจะเจอกับกำแพงนะครับ ให้เรามองขึ้นไปข้างบนนะครับ เขาจะมีทางที่เราสามารถเข้าไปได้อยู่นะครับ และเมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับ ให้เรากระโดดลงไปข้างล่างได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมกระโดดผิดนะครับ โดยตรงที่เราต้องลงไปนะครับ มันจะมีตรงรูปเหมือนผลไม้ลอยอยู่นะครับ คือ ตรงนี้นะครับ ตรงเสานี้นะครับ ให้โดดลงตรงเสานั้นนะครับ โดยห้ามลงไปข้างล่างนะครับ ถ้าลงไปข้างล่างเราจะขึ้นได้ยากมากนะครับ และตรงเสาที่ผมบอกนะครับ มันจะอยู่ตรงหน้าดันเจี้ยนเลยนะครับ และให้เรากระโดดมาตรงดันเจี้ยนเพื่อเก็บอันนี้นะครับ แล้วก็ให้ใช้ธนูนะครับ ยิงไปตรงนั้นนะครับ เพื่อให้หิ่งห้อยบินไปชน แล้วมันจะเกิดอีกอันหนึ่งขึ้นมา โดยที่มันเกิดขึ้นอ่ะ เรายิงไปหิ่งห้อยจะบินไปไม่โดนเลยนะครับ ผมยิงไป2ครั้งแล้วมันก็ยิงไม่โดนเลยนะครับ ทางที่ผมยิงโดน ให้เราเก็บใหม่แล้วก็ให้เรากระโดดไปตรงเสานะครับ เพื่อที่จะได้ยิงแล้วมันจะโดนนะครับ และจะเป็นการเปิดดันเจี้ยนได้นะครับ และเมื่อดันเจี้ยนเปิดเสร็จนะครับ เราก็จะได้รับหีบใบหนึ่งด้วยนะครับ และตำแหน่งที่ 4 นะครับ เราจะไปเปิดเสาเทเลพอร์ตกัน ให้เราวาร์ปกลับมาจุดเดิมนะครับ เมื่อเราวาร์ปกลับมานะครับ ให้เราวิ่งตรงไปเรื่อยๆ ตรงที่เราไปทางเข้าตะกี้นะครับ โดยหลังจากน้ำมันลดลงไปแล้วอะเราสามารถลงไปเปิดเสาเทเลพอร์ตอันสุดท้ายได้นะครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ